โอ้โห
มาเด้อมาพูดมันแจง
ครับ
อีนายอันนี้เราไปอีกแล้ว
บักฮงครับมัน หงดกขนาดครับบักฮง สวัสดีครับผมบ่าวบุญชูนะครับวันนี้สิพามาเบิ่งฟาร์มแพะ อยู่ที่บ้านกลางตำบล คำพี้ อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะครับ พี่แนะนำตัวนะครับ
ยุรดา
ครับ
ยุรดาฟาร์มหรือเรียกพี่น้อยก็ได้จ้ะ
ครับพี่น้อยนะครับเลี้ยงแพะมาจากตัวครับ
พี่น้อย
ทั้งหมดครับ
ประมาณ70แม่ได้
อ๋อ70แม่นะครับ
ค่ะ
เลี้ยงมาจากปีแล้วครับ
4 ปี 5 ปีนี่แหละจ้ะ
อ๋อ4 ปี 5 ปีนะครับ อันนี้เป็นอัน
เป็นพ่อพันธุ์จ้ะพ่อพันธุ์8-9
ครับ
เดือน
ครับ พันธุ์หยังครับที่เลี้ยงนะครับ
บออันนี้บอร้อยสายแอฟริกา
โอ้โหแอฟริกานะครับ
พ่อแม่นำเข้า
ครับ
จ้ะ อันนี้จะเป็นบอ พ่อพันธุ์2 ปีครึ่งจะเป็นบอร้อยสายออสเตรเลีย
ครับ
ค่ะเป็นบอนำเข้าค่ะอันนี้
ครับ เท่าไหร่นะครับนำเข้ามานะครับ
ก็หนักเติบเยอะ
<laughs>
<laughs> หนักเยอะค่ะ
อ๋อครับ
เอามาพัฒนา
ครับ
กับแม่ลูกผสมเลือดสูง
ครับ อาหารในเฮาเอาอย่างครับให้กินนะครับ
อาหารมีฟางหลักๆก็คือฟางค่ะแล้วก็เป็นอาหาร
ครับ
วัวขุน
ครับเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆก็ได้
อาหารวัวขุน
ครับ
ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็จะพิเศษไอ้แม่เลี้ยงลูกจะพิเศษหน่อยจะมีลำอ่อนผสม
ครับ ครับ
กากถั่วเหลืองเพราะว่าจะเพิ่มน้ำนม
ครับ
ก็ให้การให้ก็ให้ประมาณ ตัวละ ไม่เกินครึ่งกิโล
ครับ
ต่อมื้อกิน 2 มื้อค่ะ
ครับ เช้าแรงบ่ครับ
เช้าแลงจ้ะแล้วก็จะมีฟางเป็น
อ๋อ ครับ
ให้เขากินทุกมื้อเป็นอาหารหยาบ
โอ้ครับ
มันจะช่วยระบบย่อยในกระเพาะดีขึ้น
ครับ
ค่ะ หญ้า ฤดูนี้มันเป็นหน้าแล้ง
ครับ
ก็จะมีมันหมักยีสต์ให้กินเสริม
ครับ
หน้าฝนก็ได้กินหญ้าจะเป็นหญ้าแพงโกล่า
โอ้ยาแพงโกลาครับซื้อเอาบ่ครับ
จ้ะ ปลูกค่ะ
อ๋อปลูกเอาเนาะ
ค่ะ ถ้า มีต้นกล้วยหยวกกล้วยก็ได้ทางปาล์มทางปาล์มทางมะพร้าวได้หมดจ้ะ
ครับ ได้คือกันนะครับ ครับ ครับ
เบิ่งรอบตัวเฮามันมีหยัง
ครับ
ต้นอ้อยบดนี่ก็กินได้อ้วนคือกัน
ครับ
ค่ะ นี่แหละกากมัน
อืมครับ
แต่อันนี้นั้นยังไม่หมักยีสต์ไม่ทันให้กินกากสดไปก่อน
อืม ครับ
ก็ให้กินกากมันเสริมก็ประมาณหนึ่งตัวต่อ1 กิโล
ครับ เลี้ยงยากอยู่บ่ครับแพะนะครับ
บ่ค่ะ บ่ยากและก็บ่ง่ายจ้ะ
บ่ยากนะ อ๋อปานกลางเนาะ
หนึ่งเราต้องมี
ครับ
สังเก
ครับ
ตคือเช้ากับเย็นให้อาหารเขากินอาหารไหมถ้าเขาไม่กินก็มาดูว่ามีขี้หูขี้ตามีน้ำมูก
ครับ ครับ อืมครับ
มีไข้ไหมการวัดไข้ก็ต้องใช้ประหลอดเสียบตูด จะได้รู้ว่ามีไข้หรือไม่
โอ้ ครับ ครับ
ถ้าเป็นโบราณเขาก็จะจับใบหูว่าเย็นไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดอากาศหนาวมันก็ต้องเย็นทุกตัวค่ะ <laughs> ไม่ชัวร์ต้องเอาประหลอดมาเสียบตูดวัดไข้ว่าได้39
ครับอ๋อ ครับ
40 องศานี่ก็ถือว่าเริ่มจะมีไข้หน่อยๆ
อืมครับ ครับ
ถ้าเขาซึมนะ ซึมไม่กินอาหาร
ครับ
ค่ะ ก็ต้องมีการฉีดยาต้องมียาประจำฟาร์มไว้ถ้าเป็นอะไรมาก็จิ้มเลย
ครับ เลี้ยงแบบนี้กับเลี้ยงแบบปล่อย
ยืนโรงค่ะเพราะว่าเป็นคนพื้นที่น้อย
ครับอืม
พื้นที่ไม่มี
ครับ
เน้นหาอาหารให้เขากินแต่อาหารก็จะเป็นพวกอาหารเม็ด แล้วก็มีหญ้าเสริมมีฟาง
ครับ อืมครับปล่อยได้อยู่เปล่าครับเลี้ยงแบบปล่อย
ได้ค่ะกึ่งยืนลงกึ่งปล่อยได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีเวลา
ครับ
ก็ปล่อยได้ปล่อยตอน
อืม
ถ้าปล่อยก็ช่วงเช้า9 โมง
ครับ
10 โมงนี่จะรับแสงแดดวิตามินอี
ครับ
จะทำให้เขาแข็งแรง
อืมครับ
มีแคลเซียม
เราสิเลี้ยงนี่เราเลี้ยงอายุจักเดือนครับ
เลี้ยงนะถ้าเกิดว่า
เอาไปเลี้ยงใหม่นะครับ
คนเริ่มต้นมีทุนหน่อย แล้วก็มีความรู้เรื่องการดูแลรักษาหน่อย
ครับ
ก็จะเอาแม่ท้องไปเลยแล้วก็เน้นพ่อที่มีคุณภาพ ต้องไปดูที่ฟาร์มเขามีพ่อจริงไหม
ครับ
พ่อตัวไหนสามารถสอบถามฟาร์มเขาได้
อืมครับ
ไม่ใช่ว่า ซื้อมาขายไปนี่มันก็จะลำบากหน่อยหนึ่งเสี่ยงโรค
ครับ ครับ
ต้องมือใหม่ต้องศึกษาใจเย็นๆ
อืมครับ
ต้องไปดูตามฟาร์มต่างๆเก็บรายละเอียด
ครับ
เพราะว่าถ้าเราซื้อมาแล้วแพะก็คือเป็น
ครับ
ต้นทุนของเราแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดเขาเสียชีวิตลงมันก็ต้นทุนเราก็หาย
ครับ
เราต้อง หาความรู้เรื่อยๆจากฟาร์มที่เขาเลี้ยงแล้วค่ะ
ครับ ขายด้วยครับขายง่ายอยู่เปล่าครับ
ง่ายค่ะขายง่ายถ้าเป็นแพะเลือดสูงนี่ก็จะเป็นขายตลาดออนไลน์
ครับ ครับ
เพราะว่าช่วงนี้น่ะเขาเริ่มพัฒนา จากที่ว่าแพะพื้นเมืองเขาจะเริ่มปรับไปเรื่อยๆเป็นแพะ
อืม ครับ ครับ
เลือดสูงแพะเลือดสูงหนึ่งน้ำหนักเขาจะเยอะเยอะกว่าพื้นเมืองสอง
ครับ ครับ
อัตราแลกเนื้อจะเยอะกว่า
อืมครับ
แล้วก็เหมาะกับยืนโรงกึ่งขังกึ่งปล่อย
ครับ ครับ
เหมาะคนที่มีงานประจำก็สามารถเลี้ยงได้นะคะ
ครับ
คือว่าใช้เวลาแค่10 นาที15 นาทีอย่างเงี้ยเช้าให้อาหาร ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ครับ
ยืนโรงเช้าให้อาหาร เสร็จแล้วก็ไปทำงาน เย็นมาก็กลับมาก็มา
ครับ
ถือว่าเป็นสัตว์บำบัด
ครับ
เขาจะไม่ดื้อ ไม่ดื้อไม่ซนเหมือนวัวนี่ต้องมันเป็นสัตว์ใหญ่เนาะ
อืมครับ ครับ ครับ
เหมาะสำหรับผู้สูงวัยก็เลี้ยงได้นะคะ
อ๋อครับ ตัวหนึ่งนี่แพงอยู่ครับแต่ละตัวนะครับ
ตาราคาก็หลักหมื่นขึ้นนะคะ
อ๋อหลักหมื่นเนาะ
ค่ะ
พอเลี้ยงอยู่ได้เนาะ
ค่ะ เพราะว่า
ครับ
แม่พันธุ์บางตัวเราก็ซื้อเข้า
ครับ ครับ
ซื้อเข้าเราก็ต้องไปดูลักษณะแข้งขาใหญ่ไหม
ครับ
ดูโครงสร้าง
ครับ
เพื่อที่จะพัฒนาให้มัน โครงสร้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ
ครับ
เน้นให้เลี้ยงง่ายโตไว
อืมครับ
3 เดือนถ้าเกิดว่าขุนชั่งโลก็3 เดือนให้ได้ชั่งไปเลย
ครับ
ไม่ต้องมาแยกเลี้ยงอีก 3-4 เดือน
โล โลละเท่าไหร่ครับโลหนึ่ง
ช่วงนี้ก็แล้วแต่ตลาดค่ะ
ครับ
ประมาณ140
อ๋อขายเป็นโลก็ได้เนาะครับ
135 140เฉพาะแพะขุน
ครับ
135 140
อืมครับ
ถ้าแพะขุนก็ต้องดูที่ตลาด
ครับ
ต้องเช็คตลาดเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้โควิดตลาดเวียดปิด
อืมครับ
ราคาก็จะต่ำลงมานิดนึง
อ๋อตลาด ไปยากเนาะช่วงนี้เนาะ
ค่ะไปยาก เพราะว่าโควิด
โควิดเนาะ
แต่ว่า มันตันไหมไม่ค่ะเพราะว่า
ครับ
อย่างเข้าขุนนี่35 กิโลเขาก็จะเริ่มแปรสภาพเป็นเนื้อ
ครับ อืมครับ
ก็ไม่เกิน1 ปีก็จะแปรสภาพเป็นเนื้อแล้ว
ครับ ครับ โรงเรือนนี่เอ็ดหมดหลายบ่ครับ
ก็ประมาณเกือบ400,000นั่นมั้งไม่ได้จดเนาะไปเรื่อยๆ
โอ้
ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่า
<laughs> อ๋อครับ
ไผ่มีแบบว่ามีความสามารถเป็นช่างเราก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ถ้าเราบ่ยกพื้นได้อยู่บ่ครับ เฮ็ด
ถ้าไม่ยกพื้นได้ไหม
เฮ็ดติดดินนะครับ
ติดดินได้แต่ว่าที่นอนเขาก็ต้องยกพื้น
ครับ
ถ้านอนบนดินนี่มันจะ เปียกแฉะฉี่
อ๋อครับ
กลิ่น
ครับ
ถ้าเลือดสูงนี้เขาจะ เน้นอากาศข้างล่างโล่ง
อืมครับ
เพราะว่าจะทำให้แก๊ส มันระเหยขึ้นมาแล้วก็โดนตาแล้วทำให้น้ำตาไหล
อ๋อ
ถ้าเราไม่รักษาก็ตาบอด
โอ้ แก๊สแก๊สจากมูลมันนี่บ่ครับ
จากเยี่ยวค่ะ
โอ้มัน แก๊สเนาะ
จากมูลจากเยี่ยวค่ะเพราะว่ามันจะหมักหมมแล้วมันจะระเหยขึ้น
อืม ครับ
ทำ
ครับ
ให้กระทบดวงตาแล้วก็ระบบทางเดินหายใจ
ครับ คนบ่เป็นหยังแม่นบ่ครับคน
เขา คนก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าแพะเขา
<laughs>
ถึกตาแล้วเขาน้ำตาเขาจะไหล
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ดูแลไม่รักษานี่มันจะเป็นขาวแล้วก็บอดไปเลยจำตัวก็ส่วนมากก็ทางเดินหายใจนี่แหละค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
หวัดไอจาม
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างหน้าหนาวเฮาก็จะมีพยางคุ
ครับ ครับ
มไว้ อย่าให้โดนตัวสัตว์
อืม ครับ
หน้าฝนหน้าหนาวหน้าฝน
ครับ
แล้วการทำพยาธิก็หน้าหนาวหน้าฝนนี่จะทำบ่อย
อืม
คือว่าเดือนละครั้งยิ่งดี
ครับ ครับ
โดยเฉพาะแพะที่ว่าปล่อยไล่ทุ่งนี้จะอัตราการเป็นพยาธินี่จะสูง
ครับ ครับ บัดนี้อั่นลูกมันนี่ได้เทื่อละจักโตครับ
แม่สาวครั้งแรกก็อาจจะ1ตัวหรือ2ตัวแล้วแต่อายุของแม่พันธุ์
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่า10
ครับ
11 12 เดือนแล้วมีสิทธิ์ที่จะเป็นแฝดแม่สาวนะ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าใครใจเย็นนิดนึงนะให้อายุ1ปีนะผสมมันถึงจะได้อัตราการให้แฝดสูง
ครับ ครับ
ตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็แม่น้ำนมเขาจะ
อืม ครับ
ดี เพราะว่าเขาเจริญพันธุ์เต็มที่แล้วค่ะ
ครับ
ถ้าบางคนเขาใจฮ้อนนะสิ6เดือน8เดือนให้ทับกับลูกก็อาจจะบกแข็งแรงปานใด
อืมครับ
อาจจะบางทีก็ตัวเล็กน้ำนมแม่ไม่มีนะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
มีตายอยู่บ่ครับเลี้ยงไปนี่ครับ
มีค่ะ
มันเป็นหยังครับ
สิ่งมีชีวิตตายค่ะ มี
อ๋อ
หนึ่งบางครั้งนะมันป่วยเราไม่รู้
ครับ
บางตัวมันไม่แสดงอาการ
ครับ
รู้อีกทีก็คือว่าหนักแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะต้องดูแลให้ถี่ๆเพราะว่า
ครับ
เขามีน้ำมูกไหมเขามีไอไหม
ครับ
ถ้าลงปอดแล้วก็ไม่นาน
ครับบ่ซนคนแม่นบ่ครับนี่
บ่ค่ะบ่ค่ะเขาไม่ดุค่ะ
อ๋อ
ถ้าดุนะบ่เอามาเป็นพ่อพันธุ์ดอกค่ะ
อ๋อ
อันตรายตัวเจ้าของ
ครับ ไล่ซนเนาะ
แม่นอันนี้นะเขาจะไปหาเลาะสาวๆ
ครับ
แล้วก็รอเจ้าของเปิดประตูให้
ครับตัวแดงๆนี่แม่นหยังนี่ครับตัวแดงๆนี่
คาราค่ะคาราฮาริเลส
คนพันธุ์ไทยนี่บ่ครับ
พันธุ์ต่างประเทศค่ะ แต่เขาไม่ได้พัฒนาเหมือนโบ
อืม ครับ
เป็นทนโลก
สายพันธุ์ที่หลักๆที่เขาเจ้าเลี้ยงนี่พันธุ์หยังนะครับ
หลักๆเลี้ยงก็จะมีโบ คาราแองโก
อ๋อ ครับ
สามสายนี่แหละ
บ่เนาะ อ๋อ
โบนี่มันจะอัตราการแลกเนื้อสูง
ครับ ครับ
คาราก็คักอยู่แต่คนบ่นิยม
ครับ
เพิ่นนิยมขาวหัวแดง
อืม ขาวหัวแดงเนาะ อ๋อ คือบักนี้เนาะ
<laughs> <laughs> เจ้าแชมป์
แชมป์เนาะนี่เนาะ
เจ้าแชมป์
มีคนถามซื้อซื้อขายบ่ครับตัวนี้
ยังค่ะยังต้องเอาไว้ผลิตสายเลือดเพิ่นหลายๆก่อน
ครับ
ยังจะไปหาบ่อร้อยมาให้เพิ่นทับอยู่
ครับ
อยากได้ลูกร้อยของเพิ่นเก็บไว้หั้นนะอนาคต แก่ตัวมาเฮาก็สิได้มีสายเลือดเพิ่น
ครับ ครับ
สืบทอด
ปีหนึ่งนี่ได้ขายได้หลายอยู่บ่ครับ
ปีหนึ่ง ก็พอเลี้ยงชีพได้ค่ะขายได้เรื่อยๆ
ครับ ประมาณเท่าไหร่ครับที่ขายได้
<laughs> มันตีเป็นเงินมันก็ยากเนาะเฮาบ่ได้ทำบัญชีไว้แต่ว่าเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
มันก็ไปได้อยู่นะเพราะว่าอยู่นี่ก็ไม่มีอาชีพอะไร
ครับ ครับ
ไม่เอานะลูก
สมมุติ
เอา
ผมสิเอาไปเลี้ยงนี่แล้วครับเราสิขายจั่งใดครับ
ขายยังไง
ครับ
อย่าง3 เดือนเขาก็ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อขายพ่อแม่พันธุ์เนาะ
ตลาดก็ตลาดออนไลน์
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าขายไม่ได้
ครับ
จะรับซื้อค่ะแม่สาว
อ๋อครับ
รับซื้อ
อ๋อรับซื้อคืนเนาะครับ
ค่ะรับซื้อคืนแม่สาวแต่พ่อพันธุ์นี่ก็ต้องดูแล้วก็ช่วยหาตลาดให้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
วัวก็ได้อาหารแพะก็ได้แล้วแต่
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีก็ใช้ลำ
ครับ
ผสมหยวกกล้วยผสมหญ้าบด
ครับ
บ่ต้องว่าสรรหาแบบโอ้เขาบอกให้ใช้หยังก็ต้องสรรหาให้ได้
อืมครับ
บ่ต้องซีเรียส เฮามีฮัมลำนี่ก็เป็นอาหารธรรมชาติเนาะไม่ได้เจือปนหยังมันก็ดีอย่าง
ครับ ครับ อืมครับ
สามารถมาดูได้นะคะ อยู่ที่ยุรดาฟาร์มบ้านกลางตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
ครับ
0918632087 ค่ะ มาศึกษาก่อนได้ค่ะก่อนที่จะเลี้ยงก็ศึกษาก่อนว่า เขาอยู่ยังไงเขากินอะไร ต้องแนะนำให้ศึกษาก่อนค่ะดูแพะให้เป็นดูแพะให้เป็นดูอายุให้เป็น
ครับ ครับ
จะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะคะ
ครับ
ลักษณะแพะดีแพะเสียเป็นยังไงทางฟาร์มจะแนะนำให้ได้ค่ะเพราะว่า
อืมครับ ครับ
เดี๋ยวนี้นะมือใหม่นะตกเป็นเครื่องมือของพ่อค้าเยอะค่ะเสียดายเงินทองหายากค่ะ
ครับ ครับก็สิอันนั้นได้เนาะ
ค่ะแม่นบ่ซื้อบ่เป็นหยังค่ะมาหามาคุยกันว่าอยากเลี้ยงแพะ
ครับ ครับ
มันกินแนวใดมันเป็นแนวใดแพะนะ
ครับ
แพะดีเป็นแนวใดแพะสุขภาพดีสุขภาพเสีย
ครับ
เราจะได้มีความรู้ติดตัวไปสามารถที่จะไปเลือกไปซื้อไปหาได้นะจ๊ะ
อืมครับ
บ่แม่นว่าจำเป็นต้องมาซื้อที่ฟาร์มบ่จ้ะมาเบิ่งแล้วก็ มาศึกษา
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่หลายนะครับที่ให้ความรู้และก็พาเยี่ยมชมฟาร์ม
ค่ะ
แพะนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้รับชมฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ